คอลัมน์สังคม Siamrath โดยบารอนเขียนถึงนายโดนัลด์ ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐส่งสัญญาณไปถึงนายสีจิ้นผิงประธานาธิบดีจีนว่ายอมรับนโยบายจีนเดียวไม่ประกาศก็เหมือนประกาศให้โลกรู้ว่าไต้หวันคือส่วนหนึ่งของจีนโดยไม่สนใจสนธิสัญญาระหว่างอเมริกาไต้หวันที่เคยลงนามร่วมกันมาในอดีตว่าถ้าไต้หวันมีภัยเหมือนอเมริกามีภัยเรื่องนี้บารอนมิพักสงสัยเลยว่านายอีลอน มัสก์อภิมหาเศรษฐีโลกที่สื่ออเมริกันยกย่องให้เป็นสหายหมายเลขหนึ่งของประธานาธิบดีทรัมป์คือผู้อยู่เบื้องหลังความสัมพันธ์อันดีระหว่างสีกับทรัมป์เป็นข่าวดีของโลกคลายความกังวลเรื่องจะเกิดสงครามโลกครั้งที่3ลงไปเยอะประสาบารอนทายใจนายสีจิ้นผิงประธานาธิบดีจีนจะไม่ฉวยโอกาสโดยการผลีผลามใช้กำลังยึดไต้หวันด้วยอุปนิสัยเป็นคนสุขุมนุ่มลึกไม่ต้องเปิดศึกสงครามเหมือนหาหมูเข้าคอกไม่มีสหรัฐเป็นคานเข้ามาสอดบีบก็ตายคลายก็รอดโลกข้างหน้ามีจีนเดียวแน่นอนแล้วครับจึงเท่ากับทรัมป์กับสีจับมือกันจัดระเบียบโลกใหม่โดยมีนายอีลอน มัสก์คือ a man behind ผู้ประสานอยู่เบื้องหลังจากนี้ไปเศรษฐกิจจะนำการเมืองตามนโยบายหาเสียงของทรัมป์ผลประโยชน์ของอเมริกาต้องมาก่อนเพื่อที่อเมริกาจะยิ่งใหญ่อีกหนหนีไม่พ้นจะต้องเกิดสงครามเศรษฐกิจหรือสงครามทางการค้าขึ้นมาแทนที่นี่บารอนว่าดีกว่าการเกิดสงครามอาวุธที่มีแต่ทำลายล้างประเดิมสงครามเศรษฐกิจระหว่างประเทศงานแรกประธานาธิบดีทรัมป์ขู่ประกาศขึ้นภาษีนำเข้าจากแคนาดาและเม็กซิโกสองประเทศเพื่อนบ้านชายแดนชนกัน 25% และภาษีนำเข้าจีน 10% โดยไม่สนใจว่าผลกระทบจะเกิดกับคนอเมริกาเองที่ต้องแบกภาระสินค้าอุปโภคบริโภคจากการขึ้นภาษีนำเข้าทั้ง3ประเทศจะมีราคาสูงขึ้นส่งผลกระทบถึงเงินเฟ้ออเมริกาขึ้นสูงแน่นอนโดยให้มีผลเที่ยงคืนที่ผ่านมาตามเวลาประเทศไทยเจอคำขู่ของทรัมป์ครั้งนี้สองผู้นำประเทศคือแคนาดาและเม็กซิโกหาแรกก็เสียงแข็งตอบโต้จะขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าอเมริกาเหมือนกันล่าสุดเห็นทีท่าของทรัมป์เอาจริงเท่านั้นก็ยอมศิโรราบพร้อมทำตามคำขู่ของทรัมป์เพิ่มกองกำลังและงบประมาณลงไปชายแดนไม่ให้มีการลอบหลบหนีผู้อพยพเข้าสหรัฐโดยเฉพาะเม็กซิโกจะปราบปรามการค้ายาเสพติดเข้าสหรัฐอย่างเข้มงวดขึ้นยังผลให้ทรัมป์ยอมขยายเวลาขึ้นภาษีนำเข้าสหรัฐออกไปอีก1 เดือนซื้อเวลาว่าจะปฏิบัติตามคำขู่หรือไม่นโยบายการเมืองบนเวทีโลกของประธานาธิบดีทรัมป์จะว่าไปเหมือนพระเอกละครตบจูบญาติดีกับจีนถึงขนาดยอมรับนโยบายจีนเดียวแต่หันมาเล่นบทโหดกับประเทศปานามาด้วยการประกาศจะยึดสัมปทานบริหารคลองปานามากลับมาเป็นของอเมริกาเหมือนเดิมหลังจากอดีตประธานาธิบดีโจไบเดนแสดงความเป็นสุภาพบุรุษคืนคลองปานามาให้กับประเทศปานามาหลังหมดสัญญาสัมปทานไปแล้วประธานาธิบดีทรัมป์อ้างว่าปานามาสมรู้ร่วมคิดกับจีนปล่อยให้จีนใช้คลองปานามาเป็นจุดยุทธศาสตร์ซึ่งจะเป็นอันตรายต่อความมั่นคงของอเมริกามีความจำเป็นอเมริกาต้องเอาคลองปานามากลับมา ถึงขนาดให้นายมาโก รูบิโอรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐเดินทางไปปานามาขณะนี้ด้วยทีท่าแข็งกร้าวพร้อมที่จะใช้กำลังเข้ายึดโดยประเทศเล็กๆอย่างประเทศปานามาที่ไร้กำลังต่อกรกับอเมริกาทำได้เพียงร่างหนังสือร้องเรียนต่อสหประชาชาติซึ่งเป็นเพียงเสือกระดาษสำหรับทรัมป์อยู่แล้ว